สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง พ้อกันในวันที่ 15 เดือน 5 2025 พี่น้อง กับบรรยากาศฝนตก ฝนตกริน ยามเช้าๆ น้ำก็มีแล้วแถวไฮ่แถวคัน เขยหล่าก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมาหาเก็บหอย ฝากเบิ่งฝากชมแด่เด้อพ่อแม่พี่น้อง สิมีบ่เนาะ น้ำคือขุ่นแท้ เสียงกบก็ฮ้องอบเอบอบเอบ ฝนก็ตกตอนนี้เนาะ ฝนตกริน เมื่อคืนนี้ฝนแฮงแฮง ตื่นมื้อเช้ามากะ น้ำแถวไฮ่นาก็มี ก็เลยพาพ่อแม่พี่น้องมาหาเก็บหอย โอ้ มีแล้ว มีแล้วพี่น้อง นี่ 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 เห็นแล้วสองหัว สามหัว นี่ โอ้ย หอย หอยนาพี่น้อง หอยโข่งนา นี่ ออกแล้ว ออกแล้ว น้ำก็อยากขุ่นๆแน่เนาะ นี่เห็นอีกแล้ว หัวพอดีต้ม จ้ำแจ่วเลย ตกน้ำฮั่ว เฉพาะจั่งมีแต่ไฮ่น่ะหลาย ไฮ่นี่เจอน้ำฮั่ว เห็นอีกแล้วพี่น้อง โอ้โห ป๊าดโต งามเลยโตนี้ สามเลย สามหัว สามหัว สี่หัว ห้าหัว หม่องนี่ หกหัว ป๊าดโต หัวใหญ่เลยโตนี้ หมานขนาด ได้หกหัวหม่องนี่ มีแต่หัวใหญ่ๆ ฝนตกมาแล้วแนวอยู่แนวกินก็เริ่มหลายพี่น้อง บ่อึดบ่อยากแนวอยู่แนวกิน ฝนตกมา ส่วนหลายมันสิอยู่ตามน้ำไหลพี่น้อง พอไหลๆหน่อยหนึ่งเนาะ พี่น้องนี่ สี่หัว เออ สามหัว โอ้ หลายอยู่เด้อนี่ พอได้อยู่ พอได้อยู่ หม่องนี้ สอง สี่ หก สอง สี่ หก แปด เก้าโต คันหม่องน้ำไหลๆแน่ก็คือเด้พี่น้อง เบิ่งดูโตนี้ คือไหลๆอยู่ ป๊าดโต งานเข้าอีกแล้ว ขาดเกิ่งปึงโลด ว่าแต่ฝนตก แม่นขาดโลดนะ <coughs> ฝนตกเลยกึ่งปึงโลด นาเฮานี่ ดินบ่ดี เด้ เห็นอีกแล้ว เห็นอีกแล้ว นี่ หม่องน้ำไหลแล้วพอมีอยู่นะ ฮูบักใหญ่เลย แม่นบ่ โอ้ กะปู กะปูน้อย บ่เอากะตามมันโตน้อย บางทีกะงงเด้ จักแม่นหอยหรือแม่นขี้งัวโลด คือกันกะดอก ทั้งขี้งัวทั้งหอย คือว่าเหลียวมาคือ บัดแววมาฮอดพัดบ่แม่น หัวใหญ่เลยโตนี้ โอ้ย หัวใหญ่ ต้ม โอ้ หวานๆเลยพี่น้อง ต้มเฮ็ดแจ่วกิน โอ้ย หวานจ้วยเลยหอยอันนี้ กินได้หมดโตเลย รสชาติดี หวาน ได้หลายแล้วไก่ ได้หลายแล้วเฮ้ย โอ้ นี่พี่น้อง ผลงานของเฮา พอได้ต้มนึ่งอยู่พี่น้อง คลิปนี้ก็ลาก่อนเด้อพี่น้อง สิเมือไถนาคาดนาตกกล้าเลยพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมเด้อพ่อแม่พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เขยหล่าแด่เด้อ สบายดี